สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทั้ง สาม ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยละกันนะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเน้นหน้าช่องนะครับที่ให้ไปทางด้านของดินาโมซาเก็บนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับก็บุกไปเอาชนะทางด้านของแอสทาน่าได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ใครที่ตามผมหน้าช่องนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องนะครับสดชื่นมา สาม วันติดๆแล้วนะครับส่วนแนวทางในครอบครัวนะครับก็ยังสดชื่นเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นตัว V ชุดโครงการสามโครงการสี่นะครับก็สดชื่นกันไปเลยพี่ๆท่านใดที่อยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับ สำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับก็มองไปที่ศึกกระชับมิตรสโมสรกันได้เลยครับแอสตันวิลล่านะครับพบกับทางด้านของลาซิโอสำหรับคู่นี้นะครับชื่อชั้นของทีมเนี่ยอ่าก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สูสีกันมากนะครับในเรื่องของชื่อชั้น แต่ว่าในเรื่องของฟอร์มเมื่อเทียบกันแล้วนะครับทางด้านของลาซิโอมีผลงานออกมาได้ดีกว่านะครับดูจะคาดหวังได้ด้วยนะครับในวันนี้เพราะว่ากระแสทางด้านของลาซิโอเองในวันนี้ต้องบอกได้เลยว่ากำลังไหลไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่ลาซิโอดีกว่าครับผมมองว่ามีโอกาสยันเสมอได้อย่างแน่นอน หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าก็เป็นได้ครับมองไปที่ลาซิโอครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการผมคัดสรรมาให้หมดแล้วครับรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอน วันนี้ก็อย่าลืมนะครับไปที่ลาซิโอได้เลยนะครับรอนับสดชื่นวันที่สี่กันได้เลยครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ